สวัสดีครับพบกับผมช่างไมโครนะครับ วันนี้นะครับลูกค้ามา หัวหยิกหัวหยองมาเลยนะครับ แล้วสั่งทรงคอมม่ามาดูกันว่าเราจะตัดได้ไหมนะครับ เริ่มต้นจากการแบ่งผม4ส่วนนะครับผม ด้านข้างเราจะเน้นการใช้กรรไกรนะครับ ไม่ได้ใช้ปัตเตอร์เลียนไถขึ้นไปเหมือนทุกทรงนะฮะ กรอบทรงก็ใช้กรรไกรเล็มๆครับผม นี่ครับผมด้านข้างโดยรอบครับเป็นงานกรรไกรนะครับ หลังจากตัดเสร็จนะครับ เราเป่าให้แห้งนะครับ แล้วก็มาเซตทรงกันนะครับ ลูกค้าสั่งทรงคอมม่ามาดู นี่นะครับ หล่อเท่นะฮะ สาวห้าวสาวห้าว ลุคนี้ได้เลยนะครับ ดูเท่มากมาดูภาพนิ่งครับผม สำหรับใครอยากได้ทรงนี้นะฮะมาที่ร้าน Suwan Mali barber shop ได้เลยนะครับขอบคุณครับ